สั่งว่าไปโดนแท้ฮะ ไปโดนกระดอกกระเดียไป ไปทางอื่นนะก็ไปโดนไปโดนกระดอกกระเดียแท้ อ้าวโตก็จะกลับมาหากันฮะ บ่คิดว่าลูกสิคิดฮอดบ่ ฮะ หายบ่ได้บ่เนี่ยหายบ่ได้บ่เนี่ย อ้าว ไปสุดๆเลยได้บ่เนี่ย ตะโดนตะดีกว่าจะกลับมาบ้านไว้สิสุดเลยได้บ่เนี่ยสุดเลยได้บ่เนี่ย อ้าวก็บ่กลับมาจักเที่ยฮะ ไปโดนกระดอกกระเดียแท้ๆนี่ว้าย บ่คิดว่าสิคิดฮอดบ่
ตอนนี้ยายอยู่อุดรประมาณเกือบจะเดือนแล้วนะครับ ส่วนผมก็ไปไปมาๆเนี่ยผมเพิ่งกลับมานะครับ เก็บของกลับมา ซึ่งคลิปที่ถ่ายไว้นั่นก็จะเป็นคลิปแบบว่าก่อนหน้านี้ถ่ายตั้งนานแล้วครับเนี่ยกำลังบ่นเลยครับ เนี่ยกลับมานั่งดูนะครับกลับมานั่งเฝ้ากำลังงอแงเลยเนี่ยบ่น โอ้ยอีนี่ก็จมกักจมแน่เช็คดูกระเป๋าอะนะ แม่นอยู่บ่มันไปตึกที่ตึกทางอยู่บ่
ใจสิหายแล้วเว้ย ไปกระดอกกระเดียบ่คิดว่าลูกสิคิดฮอดบ่
ต้องเช็คความเบิ่งก่อนว่ามันไปไสมา มัน โอ้พ่อขอโทษ
มึงก็บ่ด่าซอยกูบักนี่ฮะ มึงก็บ่ด่าซอยกูให้กูจมผู้เดียว
กูหูจักความเนาะ พ่อกูรู้ว่าพ่อกูไปเฮ็ดงาน แล้วพ่อกูก็กลับมา กูถึงจะโดนตะไดพ่อกูก็ต้องกลับมากูก็ถ่าอยู่ทุกมื้อ มึงอย่าสิ เป็นบ้าเป็นปวงยี่สวย อ๋ออีห่านี่มึงว่าบ่ฟังกันมาหึก็ยังว่าพ่อกูไปเฮ็ดงาน มึงจะเอาบ่หึพ่อกูยังว่าพ่อกูไปเฮ็ดงานไว้ พูดไม่ฟังใช่ไหมนี่ กูเลียซะแอะเหม็น
เอามันสิเตะปากฉันนะเนี่ย ใจหายแล้วปะเนี่ยฮะ
หยุดหยุด คือตอนเนี้ยถ้าทุกคนรู้นะครับ มันเป็นคลิปที่ผมลงย้อนหลังไว้ข้าวข้าวข้าวเหนียวมีปัญหาอยู่ที่อุดรแล้วก็ ล่าสุดก็เห็น นั่นแหละครับ ก็มีได้เย็บแผลใหม่ แล้วก็ได้พักฟื้นที่อุดร ผมก็ต้องไปไปมากลับบ้านนะครับ ต้อง กลับมาหาอีกสองตัวบาทนี่แหละครับสามตัวบาทนี่แหละครับ ที่ยายทิ้งไปตอนนี้น่าจะลืมหน้ายายแล้ว ขันยายได้เบิ้งคลิปนี้อุ้ยขันยายสันดอก ได้โปรดหัวว่า ก่อยกินหอดยายเด้อ กินหอดแห้งกลับมาบ้านเลยแล้วที่บ้านให้อภัยแล้ว บอกยายกลับมาบ้านเลยแล้วลูก สวยนอนลงค่ะพ่อกลับมาแล้ว พ่อกลับมาอยู่ด้วยสองวันลูก นอนลงนอนลงเร็ว
ก็มาสแตกทั้งสองมือ
เจ้า เกียดเกียดมึงมองเกียดกลับมาเองในสองมือเกียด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 ระบายอยู่ทั้งหลังเลยนี่ เกียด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 เกีย เครียดเครียด นี่ ขวดประชด มันต้องมาเบิ่งได้
ไปก็ไปโดนพ่อเลย ไปเมื่อกี้ว่าสิคิดฮอดเลยบอกว่า อืม อ่า คิดฮอดยายเด้
ผู้ใดกายหนาบ้านมา ไปดูดิลูกไปลงไปดูดิใครอยู่หน้าบ้านลงไปดูดิไปเดี๋ยว ไม่ใช่ยายมาจริงๆเหรอ ใช่ยายไหมน่ะ มันประมาณยายมาอีหลีบ่วะ มาหาตัวดิ
คือสิมาเร็วแท้
ยายมานั่นเหรอลูกยายมาถึงอุดรไหมน่ะ มานี่มา มาเร็ว หรือยายสิเจ็บไผ่วะ ยายสิเจ็บไผ่ล่ะ อ่าถ่ายทางในกันดอก หรือว่ายายจะอยู่ทางในวะ หรือว่าจิเจ็บไผ่ ทางในกับบ่เห็นไผ่ เจ้า เจ้า มากันนี่ไหม